เรามาถึงแล้วครับ นี่ครับวัดสักน้อย
พี่ครับตรงนี้วัดสักน้อยนี่เข้าไปได้ไหมครับ
มีคนเข้าไปไหมครับ
อัน
ปกติมีคนเข้าไปไหมครับ อ๋อครับขอบคุณมากครับ
กูบอกเลย
โอเค ดู
มาได้คือมันว่างๆมากจริงๆอือฮึ
วันนี้เรามา นนทบุรีเที่ยวนนทบุรีครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราไม่ได้แบบ เขาเรียกไง ไม่ได้มาเที่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบทั่วไป วันนี้เรามาเที่ยวแบบแนววัดร้าง
อ่า ลี้ลับ
เฮ้ยอย่าบอกว่าลึกลับ
อ๋อ
เป็นวัดร้างสมัยอยุธยาเลยนะ
อ่า
เป็นวัดร้างที่แบบน่าจะแบบ คนรู้จักน้อยอ่ะ เป็นวัดร้างแถวนนทบุรี ดูสถานที่รอบๆดูนี่
ถามกู
ทางเข้า
ถามกูว่าควรจะล้างไหมกูก็บอกเลยว่าเออ ไม่แปลกใจหรอก
นี่ดู นี่ เมื่อกี้เราก็นั่งเรือมาลงสะพานพระราม 7แล้วมาต่อแท็กซี่ แล้วก็เดินเข้ามาในซอย หลังจากลงท่าเรือเนี่ย เราก็ต่อแท็กซี่ประมาณ5 กิโลมั้งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เนื่องจาก
นั่ง
เราไม่ชำนาญทางในการมาเท่าไหร่
อ่ะดูเส้นทาง <laughs> มันเปี่ยวนะ
บอกนะ
ไม่ได้แบบมาคนเดียวก็แบบ
เออ ไม่เหมาะนะอันนี้บอกเลย
เราพามาดูเฉยๆ
ต้องมาหลายๆคน
มาเป็นกลุ่ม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 
เออ เดี๋ยวคุณต้องมีรถยนต์อ่ะ น่าจะดี
เนี่ยตอนนี้อีกประมาณ200 เมตรเห็นไหม น่าจะถูกแล้วแหละ
คือถ้าแม่ง
เรียกว่ามาดู บรรยากาศมาดูบรรยากาศ ดูดิครับข้างหน้า ต้องอย่างนี้ ก็ อยากรู้ก็ต้องมาดูครับ เมื่อกี้ถามพี่เขาบอกว่ามีคนเข้ามาอยู่ เข้ามาขอหวยกันว่าอย่างนั้น
เออ
<laughs>
ก็ควรจะขอหวยอยู่นะครับ
นี่ไง เรามาถึงแล้วครับ นี่ครับวัดสักน้อย ไม่รู้มีคนหรือเปล่าครับ แต่ว่า
นี่เข้าไปได้ไง
ก็จะลองเข้าไปดูครับ
เข้าได้ มีหมาด้วยเลย
ไหน
นู่นน่ะมองหน้าเราอยู่ตรงบนเริ่มเลย
นี่ครับครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขอซื้อนี่ก่อนเอง
ได้ครับ
แล้วแม่ค้าอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
พอมาถึงข้างหน้าครับก็จะมีอันนี้จำหน่ายเป็น ธูปเทียน แล้วก็อะไรเนี่ย น้ำมันตะเกียงป่ะ
อืม
ไว้
รบกวนวางค่าสินค้าไว้ในพานแล้วก็หยิบทอนตังเอง
ให้เข้าบูชา ไหนอะ
นี่อ่ะนี่เขาเขียนนี่รบกวนวางค่าสินค้า
อ๋อ
แล้วใส่พานแล้วหยิบทอนตังเอง
ข้างในแหละ
เขาก็วางไว้ในถาด
ไม่ต้องทอน
อ่า
มาดูวิธีการเสี่ยงเซียมซี แบบไม่ต้องเขย่า เราจะใช้วิธีการเลือกเอา เบอร์3
เบอร์สาม
เราเดินข้างๆมันเดินได้ปะ
ได้เลย
คลองอ้อมนนท์อ่ะอยู่แถวทางคลองอ้อมนนท์อ่ะอ
แวะ เนี่ย
ยู่ในตะเข็บของคลองอ้อมนนท์ใช่ไหมเหมือนเป็นเส้นทางของการปั่นจักรยานด้วยนะ
เออ ใช่ใช่
เมื่อกี้เห็นแบบคนมาปั่นจักรยาน เข้ามาด้วยนะ
ใช่เป็น
เหมือนเป็นกลุ่มเลย
มีนักท่องเที่ยวที่อยู่แถวบ้านเราแหละ
เออใช่เหมือนปั่นจักรยานมา
เออ
ก็ลองมาดูครับ ถือว่า เป็นวัดร้าง ที่ น่าลองเข้ามาสัมผัสครับ เห็นบอกว่า ตามที่ผมดูจากข้อมูล เมื่อกี้ที่ตรงป้ายข้างหน้าเนี่ยบอกว่าไม่ทราบว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะแต่ว่า ผมเคยไปดูข้อมูลบอกว่าเป็นวัดตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะแต่ว่าเป็นของกรมศิลป์เขามาดูแล
อืม
ก็ต้องเชื่อว่าต้องเก่าอ่ะ
ก็ต้องเก่าแหละ
ถ้าไม่เก่าอ่ะกรมศิลป์คงไม่มาดูแลหรอกถ้าเป็นวัดธรรมดาใช่ไหม
อืม
โอเค เดี๋ยวเราน่าจะไปอีกสักวัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดเพลง
อือฮึ
เป็นวัดเก่าเหมือนกันเป็นวัดร้างเหมือนกันที่อยู่ตรงนนทบุรี วัดเพลงเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆวัดสักใหญ่ ก็เดินตาม GPS ไปครับ ตามเส้นทางการเดินเท้า
ถูกต้อง
ที่
ทรหด
ดูผจญภัย ด้านหน้าเป็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม
อือฮึ
เหมาะสำหรับการเดินเที่ยว ในวันหยุดดีนัก ตอนนี้เราก็ หลังจากที่ ไปวัดสักน้อยมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็จะไปต่อที่วัดเพลง สภาพทางก็พอๆกันน่ะนี่
อืม
เห็นไหม จะไปสบตามัน ก็จะมีหมานะก็ระวังระวังหน่อย มันก็จะเห่าไปตามธรรมชาติของมันก็ บรรยากาศก็ประมาณเท่าที่เห็นเมื่อกี้ ธรรมชาติตรงนี้มันธรรมชาติสุดๆเลย
อ่า
จริงๆถ้าเราเลือกเดินทางจากวัดสักน้อยมาเมื่อกี้มันมีเส้นทางลัดเนี่ยน่าจะถึงไวกว่า
อือฮึ
แต่ว่าน่าจะเจอแบบว่า หมาเยอะพอสมควร
ใช่
เราก็เลือกเดินทางมาตรงเส้นทางนี้ที่เป็นถนน
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอ่ะ ทุกชุมชนมันต้องมีหมาอยู่แล้ว เออมันก็เป็นเรื่องปกติ
ไหนดูนะถึงบอกว่าไม่ควรเดินจริงๆไม่ควรมาคนเดียวเนาะ
อืมไม่ควร
จับคู่มาเลยถ้าบอกว่าไม่ได้กลัวนะขับรถมา
ขับรถมอเตอร์ไซค์มา
มาแต่ถ้าเดิ
ประเด็นคือขับมอเตอร์ไซค์มาดีกว่า
นคงจะดูลำบากหน่อยเหมือนกัน
เออลำบาก
หรือปั่นจักรยานมาก็ยังโอเค
ใช่ใช่มันมีปั่นจักรยานนำเที่ยวอ่ะ
ก็
แต่ปั่นจักรยานก็ต้องเป็นคนในพื้นที่หน่อย
ลองดูเอาแล้วกัน จริงๆ
โอ้โหเป็นนั่นอ่ะ
โอ้โห โน่นครับ
มันมองแล้วไอ้เหี้ย
มา ถ้าเราไม่มานะเราก็ไม่รู้
แถวบ้าน
ซื้อน้ำดีกว่า
อะไรเงี้ยเออซื้อน้ำหน่อยครับ
ซื้อน้ำโทษนะครับ โทษนะครับ อ๋อ วัดเพลงนี่เดินตรงไปใช่ไหมครับ
เท่าไหร่ครับ20ครับร้อนไหมครับพี่ อ๋อไม่เป็นไร
คนละ20 40เอง
20ครับ
เอาคนละ10เหรอ
คนละ10
อ๋อโอเค กินก่อนแล้วค่อยเดินต่อ
อืม เขาก็อยู่ของเขาบ้าง
โอเคครับสำหรับทริปวันนี้คงจะได้แค่2วัดนะครับจริงๆเขาบอกว่าที่นนทบุรีเนี่ยมี3วัดแต่ ดูจากเวลาแล้วไม่น่าจะพอก็คงเป็นแค่2วัดก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวทางเราจะไป ช่วยกันสนับสนุนให้คนมาเที่ยวครับ พื้นที่ตรงนี้จะได้เจริญนะครับ
อืม
ถ้าแบบว่าคนมาเยอะพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีแบบ มีความเจริญแล้วก็พื้นที่ก็จะแบบ เดินทางได้ง่ายขึ้นหรืออาจจะไม่แบบเปลี่ยวแบบนี้นะ ตอนนี้อาจจะแบบดูเปลี่ยวนิดนึง
คือโดยรวมสถานที่อะสวย
อืม
ยอมรับว่าสวยนะว่ามันมีความแบบ มีความเป็นแบบโบราณสถาน
อืม
เออแบบที่ตามปกติเราต้องไปหาที่ อยุธยาอย่างนี้ใช่ไหมเราถึงจะได้
อืม
feel อย่างเงี้ยแต่ไม่น่าเชื่อว่าที่นนทบุรีก็มี
อาใช่ๆจริงๆมันก็ควรน่าจะสนับสนุนเนาะเพราะมันก็เป็นโบราณสถานหนึ่งเลยนะ
เออที่อยู่ใกล้กรุงเทพอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ ใช่เพราะเรานึกไม่ออกนะว่าที่นนทบุรีจะมีอย่างนี้
อืม ใช
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ใกล้กรุงเทพด้วย
อืม
เราก็มาง่าย
โอเคครับตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับแล้วเดี๋ยว ไว้เจอกันที่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ ก็ จบกันไว้เท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ
108 ไกด์
ไปแล้วครับ108 Guide ครับผม